เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกคาเฟ่เข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่น STALLION MAKINA 250 นะครับผมนะ คันนี้แต่งสไตล์คาเฟ่มาแบบเท่ๆเลยนะครับผมนะ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 250 cc นะฮะเป็นระบบคาบูนะครับลูกค้านะ สวยๆเลยนะฮะ ท่อเดินมาให้ใหม่นะฮะสวยๆเงาๆเลยปลายเป็นของ M4 นะครับผม มีตัดท้ายทำท้ายยูมีตูดมดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ทรงเท่มากนะครับ เจ้าคันนี้นะ มีท้ายสั้นแปะป้ายทะเบียนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้า นี่เลยนะฮะมีกระจกติดปลายแฮนด์แล้วก็ไฟเลี้ยว นี่หน้าแต่งมาให้นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะคันนี้เป็นระบบดิสหน้าคู่นะครับผม เครื่องยนต์ฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากเลยนะครับผมรถสวยๆต้องรีบมาจับมาจองกันเลยนะฮะรถอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับผมเลขไมล์เจ้าคันนี้นะลูกค้าอยู่ที่ 20,000 โลนะครับ สตาร์ทง่ายๆเลยนะท่อนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผมระบบไฟติดครบนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยรถพร้อมขับขี่เลยฮะ ประมาณนี้เลยนะครับหากใครสนใจก็รีบมาจับมาจองกันได้นะ ทรงนี้เท่ๆแบบนี้มีเข้ามาแค่ลำเดียวนะเจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ